จับตาวินาทีสำคัญขององค์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้ ต้องยอมรับว่าชื่อของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังคงเป็นชื่อที่เมื่อถูกกล่าวถึงเมื่อใด ก็สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสังคมการเมืองได้ทันที แม้ในปัจจุบันเขาจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ทุกการเคลื่อนไหวทุกการปรากฏตัวหรือแม้แต่ความเงียบของเขาก็ยังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองนักวิเคราะห์สื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วไปเพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ประยุทธ์คือศูนย์กลางของอำนาจรัฐ เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่เต็มไปด้วยทั้งการสนับสนุนและการต่อต้านอย่างรุนแรง บรรยากาศทางการเมืองในขณะนี้อยู่ในภาวะเปราะบาง ความไม่แน่นอนปกคลุมไปทั่วทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจความขัดแย้งทางสังคมและแรงกดดันจากการเมืองภายในและภายนอกประเทศ เมื่อชื่อของประยุทธ์ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายฝ่ายจะเกิดความตึงเครียด เพราะทุกคนต่างตั้งคำถามเหมือนกันว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีนัยสำคัญอะไรซ่อนอยู่ เป็นเพียงบทบาทของอดีตผู้นำที่ยังคงมีอิทธิพลทางความคิด หรือเป็นสัญญาณขององค์การกลับมาเล่นบทบาทบางอย่างในสมการอำนาจทางการเมือง หากย้อนกลับไปดูเส้นทางของประยุทธ์ จันทร์โอชาจะเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงนายกรัฐมนตรีธรรมดา แต่เป็นผู้นำที่ขึ้นสู่อำนาจผ่านสถานการณ์พิเศษ นำพาประเทศผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และใช้อำนาจรัฐในการกำหนดทิศทางประเทศมาอย่างยาวนาน การตัดสินใจในอดีตของเขายังส่งผลสะเทือนมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งในแง่โครงสร้างทางการเมือง ระบบราชการและความคิดของประชาชนบางส่วนดังนั้นต่อให้เขาจะก้าวลงจากตำแหน่งแล้ว บทบาททางการเมืองของเขาก็ยังไม่จบลงง่ายๆ ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ถูกพูดถึง อาจไม่ได้เป็นการออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจน หรือการแสดงบทบาททางการเมืองโดยตรง แต่เพียงแค่การปรากฏตัวในบางโอกาส คำพูดสั้นๆ หรือสัญญาณบางอย่างที่ถูกตีความโดยนักวิเคราะห์ ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดกระแสข่าวและการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ฝ่ายที่เคยสนับสนุนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณของความมั่นคง ความต่อเนื่องและประสบการณ์ขณะที่ฝ่ายที่เคยต่อต้านกลับมองว่านี่คือเงาของอดีตที่ยังไม่จางหาย และอาจเป็นอุปสรรคต่อการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียด คือบริบทขององค์การเมืองไทยในปัจจุบันที่ยังไม่มีเสถียรภาพอย่างแท้จริง พรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต่างเผชิญแรงกดดันจากประชาชน ความคาดหวังของสังคมสูงขึ้นแต่ความสามารถในการตอบสนองกลับถูกตั้งคำถาม เมื่อมีชื่อของประยุทธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมจึงเหมือนการเติมเชื้อไฟให้กับความขัดแย้งที่ยังคุกรุ่นอยู่ใต้ผิวสังคม สำหรับประชาชนทั่วไปภาพของประยุทธ์ยังคงมีความหมายที่แตกต่างกันไป บางคนมองว่าเขาคือผู้นำที่เข้ามาในยามวิกฤต รักษาความสงบและความมั่นคงของประเทศในช่วงเวลาที่วุ่นวาย ขณะที่อีกหลายคนมองว่าเขาคือสัญลักษณ์ขององค์การใช้อำนาจที่จำกัดเสรีภาพ และเป็นต้นตอของปัญหาทางการเมืองที่ยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้ ความแตกต่างทางมุมมองเหล่านี้เอง ที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเขาไม่เคยเป็นเรื่องเล็ก และไม่เคยถูกมองอย่างเป็นกลางได้ง่ายๆ ในเชิงการเมืองการปรากฏตัวของอดีตผู้นำในช่วงเวลาที่สถานการณ์ยังไม่แน่นอน มักถูกนำไปเชื่อมโยงกับการจัดวางอำนาจหลังฉาก ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาการส่งสัญญาณไปยังกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม หรือการรักษาฐานอิทธิพลของตนเองและเครือข่ายเดิม แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ในโลกของการเมืองการรับรู้และการตีความของสังคมก็มีพลังไม่แพ้ข้อเท็จจริง เพราะมันสามารถกำหนดทิศทางของความคิดและการตัดสินใจของผู้คนได้ สื่อมวลชนเองก็มีบทบาทสำคัญในการขยายภาพของความเคลื่อนไหวนี้ การเลือกนำเสนอข่าวการตั้งพาดหัวและการเชิญนักวิเคราะห์มาแสดงความคิดเห็น ล้วนมีส่วนในการสร้างบรรยากาศความตึงเครียด บางครั้งเพียงแค่คำว่า จับตา หรือ วินาทีสำคัญ ก็เพียงพอที่จะทำให้สังคมหยุดมอง และตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่สะท้อนให้เห็นว่าประยุทธ์ยังคงเป็นบุคคลที่มีพลังทางสัญลักษณ์สูงมากในสังคมไทย ในอีกมุมหนึ่งความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้มาจากตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความไม่ชัดเจนของทิศทางประเทศในระยะยาว ประชาชนจำนวนมากยังไม่มั่นใจว่าการเมืองไทยกำลังมุ่งไปสู่ความมั่นคงและประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง หรือกำลังวนเวียนอยู่กับโครงสร้างเดิมๆการกลับมาของชื่อประยุทธ์ในกระแสข่าว จึงเหมือนการย้ำเตือนว่าบทเรียนจากอดีตยังไม่ถูกคลี่คลาย และคำถามเดิมๆยังรอคำตอบที่ชัดเจน สำหรับฝ่ายการเมืองในระบบทุกการเคลื่อนไหวของอดีตผู้นำย่อมส่งผลต่อการคำนวณเชิงกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งพันธมิตร การวางตำแหน่งทางการเมืองหรือการสื่อสารกับฐานเสียงของตนเอง บางฝ่ายอาจมองว่านี่คือโอกาสในการดึงความนิยมจากกลุ่มผู้สนับสนุนเดิม ขณะที่บางฝ่ายอาจใช้โอกาสนี้ในการปลุกกระแสต่อต้าน เพื่อย้ำจุดยืนของตนเองต่อสังคม ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดอาจไม่ใช่ว่าประยุทธ์จะทำอะไรต่อไป แต่คือสังคมไทยจะตอบสนองต่อชื่อและบทบาทของเขาอย่างไร การที่บุคคลคนหนึ่งยังสามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้มากขนาดนี้ สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองไทยยังคงผูกพันกับตัวบุคคลมากกว่าระบบ และยังต้องการการปรับเปลี่ยนเชิงโครงสร้างอย่างลึกซึ้ง วินาทีสำคัญที่หลายฝ่ายกำลังจับตาอยู่ในตอนนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง แต่คือบททดสอบของสังคมไทยว่าเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งเดิมๆได้หรือไม่จะสามารถเรียนรู้จากอดีตและสร้างอนาคตทางการเมืองที่เปิดกว้าง โปร่งใสและตอบโจทย์ประชาชนได้จริงหรือเปล่า ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอาจเป็นสัญญาณเตือน ว่าการเมืองไทยยังอยู่บนทางแยก และการตัดสินใจของทุกฝ่ายในช่วงเวลานี้ จะกำหนดทิศทางประเทศไปอีกนานแสนนาน เมื่อมองลึกลงไปกว่านั้นจะเห็นว่าปรากฏการณ์การจับตาความเคลื่อนไหวของประยุทธ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวเขาเพียงลำพัง แต่เกิดจากโครงสร้างทางการเมืองและความทรงจำร่วมของสังคมไทยตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ช่วงเวลาที่ประเทศอยู่ภายใต้การบริหารของผู้นำจากกองทัพ ได้หล่อหลอมทัศนคติความกลัวความหวังและความคาดหวังของผู้คนจำนวนมาก บางคนรู้สึกว่าความสงบเรียบร้อยในอดีตคือสิ่งที่ขาดหายไปในปัจจุบัน ขณะที่อีกหลายคนยังจดจำความอึดอัด การจำกัดเสรีภาพและบรรยากาศของความไม่กล้าแสดงออก ดังนั้นทุกครั้งที่ชื่อของประยุทธ์ถูกนำกลับมาพูดถึง มันจึงไปกระตุ้นอารมณ์ความทรงจำและบาดแผลทางการเมืองที่ยังไม่จางหาย ในโลกโซเชียลมีเดียกระแสเหล่านี้ยิ่งถูกขยายอย่างรวดเร็ว คลิปวิดีโอสั้นข้อความพาดหัวแรงๆและการวิเคราะห์จากอินฟลูเอนเซอร์ทางการเมืองทำให้ประเด็นนี้ถูกพูดถึงในวงกว้างภายในเวลาอันสั้น บางคนแชร์ด้วยความกังวลบางคนแชร์ด้วยความสะใจและบางคนแชร์เพราะไม่อยากให้สังคมลืมบทเรียนจากอดีต สิ่งเหล่านี้ทำให้บรรยากาศทางการเมืองยิ่งร้อนแรง และยากที่จะแยกแยะว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือการคาดเดาหรืออะไรคืออารมณ์ความรู้สึกส่วนบุคคล ในมุมของนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมองว่าความเคลื่อนไหวหรือแม้แต่ความเงียบของประยุทธ์ มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์มากว่าการปฏิบัติจริง เพราะเขาคืออดีตศูนย์กลางอำนาจที่ยังคงมีเครือข่าย มีผู้จงรักภักดีและมีประสบการณ์ที่นักการเมืองรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยยังเทียบไม่ได้ การที่เขาเลือกจะพูดหรือไม่พูด เลือกจะปรากฏตัวหรือไม่ปรากฏตัว ล้วนเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างไปยังกลุ่มต่างๆในสังคมไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ในขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองรุ่นใหม่กลับมองปรากฏการณ์นี้ด้วยความระแวดระวัง พวกเขาเห็นว่าสังคมไทยควรก้าวไปข้างหน้า เปิดพื้นที่ให้แนวคิดใหม่ๆและผู้นำรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพ การที่ชื่อของผู้นำในอดีตยังคงครอบงำพื้นที่สื่อและความสนใจของสาธารณชน อาจเป็นอุปสรรคต่อการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองอย่างแท้จริง และอาจทำให้ประเทศติดอยู่ในวังวนของความขัดแย้งซ้ำซาก อย่างไรก็ตามสำหรับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งความไม่แน่นอนในปัจจุบันกลับทำให้พวกเขาหวนคิดถึงอดีตด้วยความรู้สึกสับสน เศรษฐกิจที่ชะลอตัวค่าครองชีพที่สูงขึ้นและความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันทำให้บางคนตั้งคำถามว่าประเทศกำลังเดินมาถูกทางหรือไม่ เมื่อความหวังในระบบปัจจุบันยังไม่ชัดเจน ชื่อของผู้นำเก่าจึงถูกหยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะรู้ดีว่าอดีตก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตาม ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่คือภาพสะท้อนของสังคมที่ยังหาคำตอบร่วมกันไม่ได้ว่า ประเทศควรเดินไปในทิศทางใดระหว่างความมั่นคงกับเสรีภาพระหว่างความรวดเร็วในการตัดสินใจกับการมีส่วนร่วมของประชาชน และระหว่างการยึดติดกับผู้นำที่คุ้นเคย กับการเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ได้เติบโต ในบริบทนี้การทำคอนเทนต์หรือสคริปต์สำหรับ YouTube เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว จึงไม่ได้เป็นเพียงการเล่าข่าว แต่คือการตั้งคำถามกับสังคมการชวนผู้ชมคิดตามและการสะท้อนอารมณ์ร่วมของผู้คนในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อขององค์การเมืองไทย ผู้ชมไม่ได้ต้องการเพียงข้อมูล แต่ต้องการความเข้าใจต้องการเห็นภาพรวมและต้องการรู้ว่าความรู้สึกของตนเองไม่ได้โดดเดี่ยว หากมองไปข้างหน้าสิ่งที่น่ากังวลไม่น้อยคือการที่สังคมอาจแบ่งขั้วลึกลงไปอีก หากการถกเถียงยังคงวนเวียนอยู่กับตัวบุคคล มากว่าการพูดถึงนโยบายระบบและอนาคตของประเทศการยกชื่อประยุทธ์ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ความขัดแย้งเก่าถูกปลุกขึ้นมาใหม่ โดยที่ปัญหาเชิงโครงสร้างยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ในอีกด้านหนึ่งหากสังคมสามารถใช้โอกาสนี้ในการทบทวนอดีตอย่างมีสติ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและนำบทเรียนเหล่านั้นมาสร้างการเมืองที่ดีขึ้น การพูดถึงประยุทธ์ก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การสนทนาที่สร้างสรรค์ มากกว่าความแตกแยกทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองและวิธีที่เราพูดถึงเขา สุดท้ายแล้ววินาทีสำคัญที่ทุกฝ่ายกำลังจับตา อาจไม่ใช่วินาทีที่อดีตผู้นำจะขยับตัวอีกครั้ง แต่คือวินาทีที่สังคมไทยต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยให้อดีตกำหนดอนาคต หรือจะใช้บทเรียนจากอดีตเป็นสะพานไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในวันนี้ อาจเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หากเรากล้าที่จะตั้งคำถามกล้าที่จะถกเถียงอย่างมีเหตุผล และกล้าที่จะมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง มากกว่าความกลัว